สวัสดีทักทายพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มาทักทายกันด้วย วันนี้จะทำบาร์บีคิวกระดูกหมูนะคะ บาร์บีคิวกระดูกหมู ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เกลือ เราอยากได้น้ำซุปเราก็เลยใส่เกลือแล้วก็ใส่คนอร์ลงไปด้วยนะคะ ให้เขาซึมซาบ เอ่อ ซึมซับกับเนื้อนะคะ เราก็ต้องใช้มีดกรีดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ตัวซอสเขาเข้าไป เพราะเราไม่ได้ดึงเอา ดึงเอาอะไรเนาะที่มันเป็นแบบ ทุกทีจะดึงนะคะ ว่างั้นเถอะ ทุกทีจะดึงไอ้ตรงตรงโค้งๆ เอ่อ ตรงนี้นะคะ คือเหมือนคล้ายๆแบบยืดหยุ่นยางๆอะนะ จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ พอเราก็ส่วนบาร์บีคิวซอสเราทำเองนะคะ เพราะว่าแอนไม่ค่อยชอบบาร์บีคิวที่เขาที่ซื้อมาจากร้านนะคะ มีเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ มัน มันกลิ่นเหมือนไม่ไหม้แปลกๆ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ใครมีสูตรอะไรก็แนะนำกันได้นะคะ เผื่ออนาคต หมายถึงว่า อันนี้ไม่ได้ดูสูตรจะอะไรก็กะเอานะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ เอ่อ น้ำตาลแดงแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยไปน้อยหนึ่งนะคะ ตามสูตรใครสูตรคนนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ออกมาอร่อยมากเลยค่ะ แฟนบอกว่า เอ่อ ถ้าซอสอร่อยขนาดนี้เราไม่ต้องซื้อแล้ว และแล้วเราก็ เอ่อ เราก็ไม่ต้อง แกอยากกินอีกนะ ว่างั้นเถอะ แล้วก็ตอนแรกก็ชิมแล้วไม่ มัน มัน เอ่อ รสชาติของน้ำส้มสายชูแรงเกินนะคะ ตอนแรก พอเอาไปเข้าเตาอบเอาออกมา อื้อหือ อร่อยนะคะ พี่น้องจะอร่อยเด้อ เห็นว่าอย่างนั้นน่ะ อร่อยของ ของฝั่งแอนนะคะ แต่คนอื่นถ้าได้ชิมอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ <laughs> พอดีตัดกระดาษฝอยห่อ ตัดกระดาษไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็เลยต้องมาตัดใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็มัน มันรั่วแล้วค่ะ พอดีตอนที่เอามีด เอ่อ ตอนเอามีดหั่นหั่นหั่นไป แล้วก็ตัวกระดูกหมูเข้าไป เข้าไปจิ้มเอาฝอยแตกนั่นนะคะ ฝอยทะลุนะคะ ก็ต้องใส่ ใส่เข้าไปอันใหม่ เพราะว่าไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ ขี้เกียจล้างถาดนะคะ เวลามันติดน่ะ ขี้เกียจล้างก็ต้องห่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความสุข เราต้มไป สี่สิบห้า นาทีนะคะ ต้มเนื้อหมูก่อนที่จะ ที่จะเอาไปราดซอสแล้วก็อบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ถึงจะดูไม่ดีแต่รสชาติ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เรียกอะไรนะคะ จะไม่เชิงว่าหลุดกระดูก แต่มันก็ขอบคุณนะคะที่แวะมารับชมคลิป สวัสดีจ้ะ